ก็ถามว่าการกระทำความดีกรรมชั่ว มีอะไรเป็นตัวยึดติด หรือนำพาผลนั้นๆให้ส่งผลในปัจจุบันหรืออนาคต ตัวอย่างเช่นนะการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ด้วยรถไฟเครื่องบินก็มีตัวนำทั้งนั้น น่าสนใจไหมคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะ วัชชะก็เคยถามพระพุทธเจ้าแล้ว นะ คำถามคล้ายๆกัน เขาบอกว่า เมื่อกายนี้แตกทำลาย แล้วยังไม่ได้กายใหม่ อะไรเป็นเชื้ออะไรเป็นเหตุปัจจัยของการไปได้กายใหม่ นะ อะไรเป็นตัวนำพาไป นะอะไรเป็นพาหนะเป็นพาหะนำไป นะ ใครตอบได้บ้าง ชาวพุทธทั้งหลาย นึกออกไหม ใครตอบได้ นะ เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วพระเจ้าบอกเนี่ยก็เวียนว่ายตายเกิดอ้าวแล้วอะไรล่ะเป็นเหตุปัจจัยของการไปได้กายใหม่ อะไรทำให้เราต้องไปสู่เปรตวิสัยไปเป็นเทวดาไปเป็นสัตว์นรกไปเป็นมนุษย์อะไร นะ จิตล่ะ ไม่ใช่จิตนะอะไรนำพาจิตไปล่ะ อะไรนำพาจิตไปเพราะจิตเป็นตัวไปสร้างการเกิด แล้วก็สร้างเป็นอัตภาพขึ้นมานะ เพราะเวลากายแตกทำลายเนี่ยนะ แล้วจะได้กายใหม่ โยมบอกว่าจิต แสดงว่าจิตวิ่งไปที่ใหม่นะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกเรื่องหนึ่งเรื่องจิต นะ พระศาสดาตอบกับวัชชะว่าวัชชะ ตัณหา ความอยากนั่นแหละเป็นตัวนำพาเราไป ตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อของการได้กายใหม่ นะ นั่นแสดงว่า เวลาเนี่ยเราไปเกิดเป็นเปรตวิสัยไปเป็นสัตว์นรกโทษใครไม่ได้นะต้องโทษตัวเองเพราะเป็นตัณหาความอยากของตัวเอง เวลา โยมอยากจะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยากจะสงบ แต่จิตก็ไปคิดเครียดแค้นในคนนี้แหมมันด่าเราเมื่อวานนะโมโหมันนะ ถามว่าใครเป็นคนพาเราไปคิดนะ ความอยากตัณหาตัวเราเองนะ ดังนั้นเวลาโยมจะตายเนี่ยนะโยมยังมีไหมพยาบาทเบียดเบียนเครียดแค้นนะความทุกข์โทมนัสเศร้าใจเสียใจตัวนี้เป็นตัวพาไป นะ ดังนั้นพระองค์จึงให้ฝึกละตัณหาความอยากภวะตัณหาความอยากในการสร้างภพ นะ ส่วนจิตหรือวิญญาณเนี่ยเรามักจะคิดว่ามันเป็นผู้เวียนไปในภพนั้นภพนี้ใช่ไหม เคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม เคยไหม เคย ผู้เจ้าบอกไม่ใช่อ่ะจริงไหม มีภิกษุอยู่รูปหนึ่งพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้เจ้าเรียกมาตำหนิว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษ บุรุษผู้ว่างเปล่า เธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เรา ด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน โอ้โหผู้เจ้าว่าเยอะนะนี่ แต่ทำไมเราทั้งพระทั้งฆราวาสพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดล่ะ ศาสดาไม่เคยสอนนะ ตกลงแล้วใครเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ชาวพุทธทราบไหม นะ
สัตตนังค่ะ
สัตตานังมาเยี่ยมมากนะ พระศาสดาตรัสตอบไว้กับภิกษุทั้งหลาย บอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ สัตว์โยมสัตว์ พระองค์ไม่ได้บอกว่าวิญญาณที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่พระองค์บอกสัตว์ นะสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ เป็นอย่างนี้ แล้วสัตว์คืออะไรโยม สัตว์คือผู้ที่เข้ามาหลงยึดวิญญาณหลงยึดจิตเรา มันหลายชั้นเห็นไหมนี่ จิตหรือวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้ที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะ เข้าใจดีๆนะ ถ้าเราพูดผิด เราจะกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง และการกล่าวตู่นั้นจะทำให้ตัวเราเองเข้าใจผิดด้วย เข้าใจผิดว่าวิญญาณมันไม่ตายวิญญาณมันถาวรแต่ผู้เจ้าบอกวิญญาณเกิดดับตลอดเวลาอ้าวมันคนละเรื่องกันเลยนะเนี่ยเห็นนะ ความเข้าใจผิดอย่างเนี้ย นะ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิจะทำให้เราไม่สามารถถอนอุปทานความยึดมั่นในวิญญาณออกไปได้ เข้าใจนะ เหตุผลอย่างนี้ผู้เจ้าจึงบอกอย่าพูดผิดจากผู้เจ้าเพราะความเข้าใจผิดมันจะตามมานะ ดังนั้นตัวที่พาเราไปเนี่ย คือตัณหาความอยาก หรือเรียกว่าเป็นอนุสัยนะอนุสัยความเคยชินของเราที่เราเนี่ยคุ้นเคยหรือเสพคบอารมณ์นั้นนานๆนะเช่นโยมคิดอกุศลนานๆนั่นน่ะ คติที่ไป เราจะเริ่มรู้ว่าเราจะได้คติที่เป็นอบายทุคติวินิบาตอกุศล นะ ตัวอารมณ์นั้นน่ะเป็นภพของจิต และเป็นภพของอัตภาพต่อไป เวลาเราคิดเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าบอกภพเกิดแล้ว นะ พระองค์บอกถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ โยมคิดเรื่องอะไรก็ตามวิญญาณไปตั้งละ นะ ถ้าร่างกายตายไปในขณะนั้นอัตภาพเราจะไปสร้างใหม่ในอารมณ์ที่จิตมันไปเกาะตรงนั้น นี่ความรู้ตรงนี้โยมต้องรู้ดีๆนะและโยมจะได้คุมจิตเราได้ พระองค์จึงให้ฝึกให้เราคุมจิตนะ ระมัดระวังจิตเราอย่าไปคิดอกุศล อยากจะขโมยไม่เอา อยากจะฆ่าไม่เอาอยากจะเบียดเบียนไม่เอาอยากจะพูดโกหกไม่เอาอยากจะดื่มสุราไม่เอานะ ข้อไหนยังทำไม่ได้ก็ไปทำข้ออื่นก่อนนะ สมาธิไม่เคยทำก็ลองมานั่งทำซะหน่อย นะ ต้องทำนานไหมพระเจ้าบอกแค่ ชั่วเวลาเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ พระองค์ก็ชมแล้วไม่น่าเชื่อนะนึกว่าพระเจ้าพูดเล่นแต่พูดจริงๆนะ พระองค์บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีโยมอย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยโยมขอเวลาแค่ลัดนิ้วมือ ดังนั้นพระองค์ไม่ได้เบียดบังเวลาทำงานของเรามากเลยน้อยมาก แต่ขอวันละ3เวลาเช้ากลางวันและเย็น นะ เปรียบเหมือนชาวร้านตลาดรีบจัดเตรียมกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า จัดแจงจัดเตรียมการงานที่สุดอย่างดีในเวลากลางวันและเตรียมการงานที่สุดอย่างดีในเวลาเย็นนะ เช้ากลางวันเย็น นะทำสมาธิอย่างน้อยชั่วลัดนิ้วมือ ระหว่างโยมเดินทางกลับบ้านเนี่ยนั่งรถตู้รถเมล์ เดินไปหรืออะไรก็ตามโยมเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก อย่างน้อยนั่งรถตู้กลับบ้าน ครึ่งชั่วโมง โยมเจริญอานาปานได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว นะ โยมลองดูสิคนที่นั่งรถเมล์น่ะมีใครเอาจิตอยู่กับลมหายใจทำความสงบสำรวมอินทรีย์บ้างน้อยมีแต่นั่งฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ใช่ไหม เราสังเกตเราเองเราก็รู้ ว่าเรามีแต่นั่งคิดฟุ้งซ่านเดินฟุ้งซ่านนอนฟุ้งซ่านเอ๊ะจะหยุดจิตยังไงดีเนาะจิตมันฟุ้งซ่าน อยู่กับลมหายใจ นะ ง่ายๆเจริญอานาปานสติสมาธิ นะ ดังนั้นจิตเป็นธรรมชาติที่มันฟุ้งอยู่แล้ว นะ พุทธเจ้าบอกเอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายคตาสติ ตั้งจิตไว้ในกาย นะกายของเราคือลมพระองค์บอกภิกษุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายลมเนี่ยคือกายกายคือลม ดังนั้นเอาจิตมารู้ลมหายใจก็ชื่อว่ารู้กายเหมือนกันนะ ดังพระสูตรนี้นะ นี่มาบอกเคล็ดลับทั้งนั้นนะโยมคงจะไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนแน่นอน นะ วันนี้ก็เลยเรียกว่ามาเปิดธรรมที่ถูกปิดนะด้วยพุทธวจนะกัน นะคำของพระตถาคต
พระอาจารย์คะถามแทนเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราทำงานอยู่ล่ะคะ เราจะตั้งจิตยังไงคะ
ถ้าเราทำงานอยู่พระองค์ให้ตั้งจิตอยู่กับการทำงานนะพระองค์เรียกว่าสติอธิษฐานการงาน ผู้บริหารชอบไหมชอบแหมลูกน้องตั้งใจทำงานในชอบเลยนะ และมันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะด้วยนะเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยแน่นอน ดี ถ้าเราทำงานอยู่แล้วจิตมันฟุ้งออกไปผู้เจ้าให้ดึงกลับมาอยู่ที่การทำการงานนะ ตรัสไว้กับพระอานนท์ในพระสูตรนี้ ดีละดีละอานนท์ถ้าอย่างนั้นเธอจงทรงจำฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติที่6นี้ไว้ คือภิกษุในกรณีนี้มีสติก้าวไป มีสติถอยกลับ มีสติยืนอยู่มีสตินั่งอยู่ มีสติสำเร็จการนอนอยู่มีสติอธิษฐานการงานนี่สติอธิษฐานการงาน เอาจิตมาระลึกกับการทำงานนะ การกระทำอย่างเนี้ย อานนท์นี้เป็นฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เห็นนะ มีสติแล้วมีสัมปชัญญะแล้วยืนยันโดยพระตถาคต นะ ดังนั้นให้เราสบายใจได้ว่าถ้าเราตั้งใจทำงานเราเป็นผู้มีสติแล้ว นะและกำลังได้ปฏิบัติธรรม กำลังทำงานอยู่นะคิดไปถึงเอ๊ะลูกเราจะไปเที่ยวไหนเนาะนะลูกเราจะเป็นยังไงไปติดยาหรือเปล่าหรือโดดเรียนหรือตั้งใจเรียนดึงกลับมาไม่ใช่เวลา นะ หลุดไปอีกแล้วเอ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนดึงกลับมานะ มาอยู่ที่การงานโยม และงานบางอย่างเนี่ยถ้าเราเผลอเนี่ยปล่อยใจลอยไปเนี่ยโยมมันอันตรายนะ อยู่หน้าเครื่องจักรหรืออะไรเนี่ยมือขาดแขนขาดเยอะแยะไปหมดเลยพวกนี้ใจลอยทั้งนั้นนะโยมนะใจไม่อยู่กับงาน นะ อย่างพวกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย นะ อุบัติเหตุหลายครั้งเกิดจากคนประมาทเลินเล่อนะและถึงแก่ชีวิตด้วยและทำให้ไฟดับในค่อนประเทศด้วยนะเกิดจากคนเกือบทั้งนั้นเลยนะ เท่าที่เขาศึกษามานะ ดังนั้นการตั้งใจทำงานโยมมันดีที่สุด นะ ได้ปฏิบัติธรรมด้วยงานทางโลกก็ดีด้วยงานทางธรรมก็ได้ นะเป็นอย่างนี้